สวัสดีชาวโลก ตันตันเองครับผม คืองี้ จริงๆวันนี้ตันตันต้องไปทำงานนะคะ เพียงแต่ว่าเออตั้งตั้งป่วย คือตันตันท้องเสียเว้ย แล้วทีเนี้ยพอเราท้องเสียใช่ป่ะ เราก็ไปทำงานไม่ได้ แล้วพอเราหยุดงานเนี่ย เราก็ว่างนะคะ พอเราว่างอะเราก็เลยหาคอนเทนต์ครับผมโย่ <laughs> คิดว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่ตันตันอยู่บ้านคนเดียวเดียวๆและเดียวดายทำให้ตันตันไม่มีอะไรกินเลยครับผม วันนี้ตันตันจะลองมาหาอะไรกิน แล้วก็ทำกับข้าวเองดูนะคะ คาดหวังได้เลยค่ะว่ามันจะต้องออกมาอร่อยแน่นอน <laughs> เพราะว่าตันตันนั้นมีพลังแห่งความสร้างสรรค์อยู่ครับทุกคน ไปครับ ไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง ไป let's go ผัก อิว ได้อยู่ ข้าวกล้อง คือตันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเอ่อจากทุกสิ่งอย่างที่ตันตันหามาในตู้เย็นตันกินได้อยู่แค่ สามอย่าง ตันกินได้อยู่แค่สามอย่างก็คือมีเนื้อปลาแพทริเซียดอรี่นะคะ เห็ดนะคะผมเห็ดออริจิ แล้วก็ไข่สองฟองแล้วข้าวกล้องนะคะผมซึ่งตันไม่ชอบด้วยเนี่ยแต่ตันกินได้อยู่แค่นี้นะ แน่นอนว่าถ้า ingredient เป็นมาอย่างนี้เนี่ย โอ้ my god ตันนี่ตันได้ยินรสเสียงรถไอติม อยากกินไอติม ด้วยความที่ ingredient มีแค่นี้นะคะ เราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากข้าวผัดที่เรารักนะคะผมข้าวผัดของเหลือปลาแพทริเซียเนื้อปลาแพทริเซียนะคะผมเมื่อเราแกะออกมานั้น เราก็จะได้ ทาเนื้อปลาแพทริเซียนะคะผมซึ่งก็ เราใช้เยอะไหมอะ เราใช้เยอะไหมอะ ก็คือมาจากฟีด <laughs> น่ากลัวเวอร์ อีกนิดนึง โอ้โหมีด ใช้อีกประมาณนิดนึงนะคะผมประมาณนี้น่าจะโอเค อึด อึด ใหญ่ใหญ่ใหญ่เล็กเล็กใหญ่เล็กเล็กมากใหญ่ใหญ่นะครับผมเย่เรียบร้อยนะครับผมเนื้อปลาแพทริเซียที่ค่อนข้างจะมีแต่น้ำแข็งไม่มีเนื้อเลย next น้องเห็ดโอริจินะครับผม let's go เอานิ้วไว้ก่อนนะ เอานิ้วไว้ก่อนนะตันตันเอานิ้วไว้ก่อนนะฮึบฮึบโอเค สวยงามครับผม นี่คือกระทะที่ถูกต้อง ล้างหน่อยดีกว่า เอ้ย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 เจอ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 วิ นี่คือกระทะนะครับผม บอกทำไมวะ ขั้นตอนแรกคือใส่น้ำมัน น้ำมันที่ถูกต้องก็คือน้ำมัน พรึด พี่เอาไว้ใช้สำหรับผัด แค่นี้พอไหมอะ เอาถามใคร มันต้องพอแหละ เชื่อมั่นดิวะตันตัน เดี๋ยวนะกระทะนี้ตันเบาไฟหน่อยดีกว่า กระเทียม มามะ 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 อ้าว ชูชา หอม กระเทียมหอมฉุยเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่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  step ต่อไปคือใส่เนื้อ แต่ว่าตัน ตันไม่เชื่อมั่นในเนื้อ เพราะฉะนั้นตันจ้า ตันจะใส่หมดเลยนะคะผม อ้าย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  เนี่ย เขาก็อุตส่าห์สอนต่อๆกันมาว่าควรจะใส่เนื้อก่อนแล้วค่อยใส่ผัก ผัก in quotation เพราะผักสำหรับตันเท่ากับเห็ดนะครับผม นี่ ทุกคนดู ก็คือ ชิ้นเห็ดเนี่ยใหญ่พอที่จะเอาไป แปะฝาบ้านที่รั่วอยู่ได้เลยนะคะ ข้าวผัดบ้านไหน ข้าวผัดตันตัน เอ๊ะปกติข้าวผัดนี่มันมีฟองไหม มันเป็นผลของตันตันเป็นคนทำเนี่ย ตันตันมีเมจิกครับผม ใส่เวทมนต์ลงไปในอาหาร มันก็จะอร่อยเอง แล้วทำไมน้ำท่วมอะครับผม ทำไมน้ำท่วมอะตันว่า ยิ่งทำยิ่งไม่เหมือนทำขับข้าวนะ ยิ่งทำยิ่งเหมือนปรุงยาอะไรสักอย่าง มันไม่ควรจะมีฟองขนาดนี้ใช่ไหมครับผม มีอะไรเสียป่าวะอันนี้ตันจะผัดจนกว่าทุกอย่างจะแห้งนะคะ ไม่งั้นมันใส่ข้าวไม่ได้อะ ดูแล้วดูน้ำดิ ข้าวต้มปะเนี่ย เมนูใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะผมข้าวผัดต้ม เอาเป็นว่าตันรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะปลาอยู่ในน้ำ ปลา ตุย ระหว่างที่ตุยปลาอมน้ำไว้ พอปลาอยู่ในกระทะปลาเลยคายน้ำออกมา ส่วนเห็ด เห็ด เป็นผัก มีน้ำ เผ็ดเห็ดกินน้ำ แล้วก็ คายออกมาตอนที่เราผัด ใช่ใช่ใช่ มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยครับผม เฮ้ย มันแห้งแล้วทุกคน มันแห้งแล้ว ตันขอโชว์หน่อย พิ้ว <laughs> เอาใหม่ พิ้วแต่ตันจะใส่ข้าวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตันเบาไฟด้วย go เอ้ย ติดกระทะ แล้วตันก็จะใส่ไข่ลงไป โอ้ย เจ็บ ไข่เปลือก เปลือกโดนไข่ ไข่โดนเปลือก ชึบ ชึบ คนปกติทำข้าวผัดกันยังไง <laughs> สารพัดผงกุ๊กกิ๊กลงไป ใส่ผงสารพัดกุ๊กกิ๊ก ใส่พริกไทยลงไป พริกไทยหมด เอ สีดำๆนั่นคือมันไหม้ใช่ไหมนะ จานนี้เป็นกับข้าวที่แบบว่า มะเร็งนะคะผม มีความเป็นมะเร็งสูง แต่ว่าตันตันกลับมองว่านะคะ ไอ้พวกลูกไหม้ทั้งหลายเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ส่งกลิ่นหอมให้กับข้าวผัดของเราได้เป็นอย่างดีนะครับผม มองมุมกลับปรับมุมมองค่ะ เรามา <coughs> ชึบ ตา สวยงามครับผม ตันอยากได้ไข่ดาวด้วยอะ ทุกขั้นตอนใส่ขี้มือตันตันลงไปแล้วอร่อยขึ้นนะ เชื่อตัน จะบอกว่าตะหลิวที่ตันเอาไปทอดข้าวผัดเมื่อกี้มันมันมันเปื้อนไปแล้ว ตันก็ต้องใช้กระบวยแทนนะคะผมในการทอดไข่ดาว ถามว่าเป็นอุปกรณ์ที่ถูกต้องไหม อืม ทุกอย่างถูกต้องเสมอถ้าใจเราเที่ยงตรงและถูกต้องนะคะผม หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ดูดีอยู่ ดูดีอยู่แปลว่า อย่างน้อยการใช้กระบวยในการตักแทนตะหลิวเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถกวาดน้ำมันไปรอบๆได้นะคะ น้ำมันขนาดนี้ยังต้องกวาดอีกเหรอ เราจะพยายาม คือกระบวยไม่ work จริงแหละ แต่แต่เอาเหอะ เราก็ได้แบบความนามานะครับผม ลงไป อึด เอ้ย สวยงามอยู่ปะ และนี่นะคะผมก็คือเมนูข้าวผัดของตันตันนะคะ ที่ การันตีความ เอ่อ เสร็จครับผม อร่อยหรือเปล่าไม่รู้อะ <laughs> อร่อยเปล่าไม่รู้อะทุกคนดูกันเอาเองแล้วครับผม เอ้ย จะว่าไปจะเอาเอาอะไรมาชิมดีกว่า ค่าไตนั้นเป็นเพียงแค่เรื่องของ หมอนะคะ ที่ต้องมากังวล เราเป็นแค่ คนธรรมดาที่ชอบกิน โซเดียม ตันอยากกินเนื้อปลา ตันอยากกินเนื้อปลาครับผม นี่ อุ้ย นี่ไง เนื้อปลาก็คือแทบจะสลายหายไปกับตัวไอ้นี่แล้วนะครับผม ข้าวผัด เออ มา กินครับผม Cheers